คุณบัลลังก์ อรรณนพพร
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายบัลลังก์อนุพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตสิบพรรคเพื่อไทยประกอบไปด้วยอำเภอบ้านไผ่อำเภอบ้านแฮดและอำเภอพะยืนวันนี้มีเรื่องหารือกับท่านประธานเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเกษตรกรทั้งประเทศเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะขออนุญาตยกตัวอย่างมันสำปะหลังอาทิตย์ที่แล้ว เชื้อแป้งอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ ถึง สองบาทหกสิบ พอมาอาทิตย์นี้ราคาได้ตกเหลืออยู่ที่ สองบาทสิบ ถึง สองบาทยี่สิบ โรงแป้งบางโรงแป้งลานมันบางลานไม่รับซื้อให้เกษตรกรแต่ราคาแป้งและราคามันเส้นที่ส่งออกต่างประเทศไม่ได้ลงราคาขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตรโดยเฉพาะมันสำปะหลังเข้าไปกำกับดูแลในตัวนี้ด้วย เรื่องที่สองท่านประธานที่เคารพเรื่องราคาข้าว ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งเป็นพันธุ์ที่ฟ้าประทาน มีที่เดียวคือประเทศไทยแต่ราคาณเวลานี้อยู่ที่แค่เกวียนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เกษตรกรไปขายก็ไม่ได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทข้าวเหนียวกขหกนะครับอยู่ที่เกวียนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แต่เกษตรกรไปขายที่โรงสีจริงๆก็ไม่ได้ราคานี้ก็ มีเหตุผลก็คือเรื่องพันธุ์ข้าวที่กลายพันธุ์อยากให้หน่วยงานนะครับโดยเฉพาะ กรมข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปช่วยดูแลเกษตรกรในเรื่องการปลูกพันธุ์ข้าวด้วยและวันนี้นะครับได้มี ภาคเอกชนนะครับ ได้มายื่นหนังสือขออนุญาตเอ่ยนามก็คือยื่นหนังสือต่อท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วให้ดูแลเรื่องให้รัฐบาลดูแลเรื่องราคาสินค้าเกษตรทั้งประเทศนะครับเพราะราคาตกต่ำมากนะครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปนาย